ทำงานเล่นเกมครบจบคุ้มด้วย Lenovo Yoga Slim เจ็ด Pro ที่มีดีตรงบางเบาแต่มันจะแรงใช้งานได้จริงไหมนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ตี๋ไอซ์มารีวิวให้ฟังกันนะครับ โอเค ปกตินะครับหลายๆคนก็น่าจะเห็นตี๋ไอซ์นะครับทำงานอยู่ในออฟฟิศนะ แต่จะมีบางจังหวะที่ต้องออกไปถ่ายงานด้านนอกบ้างนะครับผม ซึ่งการถ่ายงานนอกตี๋ไอซ์ก็จะมีการพกตัวของโน้ตบุ๊กออกไปด้วย ซึ่งช่วงนี้เนี่ยก็มาพกเป็นตัวของ Lenovo Yoga Slim เจ็ด Pro ตัวนี้นะครับผมอ่าก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย ไหนๆก็ไหนๆละมารีวิวให้เพื่อนได้ฟังกันแล้วกันนะฮะว่าตัวของ Lenovo Yoga Slim เจ็ด Pro ตัวนี้เนี่ยในเรื่องของการทำงานนะครับผมเรื่องของสปงสเปคออกมาเป็นยังไงบ้างนะหลังจากที่ได้ลองใช้งานมานะครับผมซึ่งอย่างแรกเปิดคลิปมาหลายๆคนเห็นว่าตี๋ไอแบบโอ้โหยกมาถือมือเดียวสบาย เพราะว่าเพราะว่าตัวของน้ำหนักตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ได้หนักมากนะถ้าดูจากสเปคนะครับผมจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสามสอง กิโล ซึ่งไอ้ หนึ่งจุดสามสอง กิโลเนี่ยถือว่าเป็นน้ำหนักที่ที่เบานะ สามารถพกพาไปไหนก็ได้เนี่ยอย่างตอนนี้มานั่งอยู่ในร้านกาแฟก็สามารถพกมาได้แบบชิลๆใส่กระเป๋ามาเบาๆได้เลยนะครับผมอันนี้สำหรับผู้ชายเนาะก็ถือว่า หนึ่งจุดสามสอง กิโลเนี่ยสบายอยู่แล้ว แต่สำหรับใครที่เป็นผู้หญิงที่อยากจะใช้ตัวของ Lenovo ตัวนี้ด้วยเหมือนกัน หนึ่งจุดสามสอง กิโลเนี่ยก็ถือว่าเป็นน้ำหนักที่ไม่ได้หนักมากนะครับผมสามารถพกพาใส่ในกระเป๋าแบบเล็กๆดูดูขนาดเครื่องนะครับด้วยความบางแล้วก็เบาด้วยนะถือว่าสามารถพกพาไปไหนได้แบบว่าสะดวกสะดวกเลยนะครับถึงแม้ว่าจะเห็นว่ามันเบาๆแบบนี้นะครับผมแต่วัสดุของเขาก็ไม่ได้เป็นวัสดุแบบก้องแก๊งนะ <laughs> เป็นตัวอลูมิเนียมนะครับผมสวยงามเลยนี่ให้ดูดูดูแฟบ ดู สวยงามนะครับดูเรียบหรูและก็มีความเบาด้วยนะครับซึ่งในเรื่องของการใช้งานนะครับผมอันนี้เนี่ยพอเราตั้งขึ้นมาปุ๊บนะเปิดขึ้นมาปรึ้งสิ่งแรกหลายๆคนอาจจะเฮ้ยพี่ตัวนี้เนี่ยจะสามารถสแกนนิ้วมีสแกนนงสแกนนิ้วเรื่องของความปลอดภัยอะไรยังไงบ้างนะครับตัวนี้อาจจะไม่มีสแกนนิ้วนะแต่เขาจะมาพร้อมด้วยตัวของ ไอ อาร์ Camera นะครับที่จะมาคอยตรวจจับใบหน้าเราแทนตัวนี้จะสะดวกมากยิ่งขึ้นนะเปิดขึ้นมาปุ๊บสแกนใบหน้ากด Space Bar ปึ้มใช้งานได้เลยนะครับเอออันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่เสริมเพิ่มเติมขึ้นมาในเรื่องของการความปลอดภัยแล้วก็การใช้งานนะครับและพอเปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเออสิ่งหนึ่งที่ทำให้สะดุดตาและรู้สึกว่าตัวนี้เป็นจุดเด่นอีกหนึ่งอย่างก็คือเรื่องของขอบจอเขานะครับมีความบางนะทำให้การใช้งานเรื่องของการดูหนังดูเรื่องต่างเนี่ยกับขอบจอประมาณนี้เนี่ยถือว่าทำออกมาได้บางพอสมควรเลยนะครับดูหนังดูอะไรเนี่ยก็รู้สึกว่ามันมันไม่ได้เห็นเป็นขอบดำเยอะจนเกินไปจนรู้สึกขัดตานะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับหน้าจอขนาด สิบสี่ นิ้วนะครับ สิบสี่ นิ้วเนี่ยถือว่าเป็นขนาดที่กำลังดีนะ บางคนอาจจะคิดว่ามันเล็กหรือเปล่า แต่แบบว่าด้วยความจอเป็นแบบนี้และมีความบางๆด้วยนะครับ ก็รู้สึกว่าได้จอที่มันแบบเต็มๆมากยิ่งขึ้นด้วย และที่สำคัญจอตัวนี้เนี่ยใครที่ชอบจอแบบว่าที่มันคมๆขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเนี่ยตัวนี้หน้าจอเขาความละเอียดอยู่ที่ สองจุดแปด เค เลยนะครับอ่าถ้าใครเป็นสายกราฟงกราฟิกนะที่ต้องการความละเอียดของหน้าจอที่มันสูงๆหน่อยเนี่ยตัวนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ในด้านนั้นนะความละเอียดของหน้าจอ สองจุดแปด เค อันนี้คือแบบว่าแจ่มๆเลย และถ้าใครเอาไปใช้งานอย่างในด้านของกราฟิกอ่ะอย่างที่บอกไปไม่นอกจากจอคมๆแล้วนะครับ สีตรงก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่หลายๆคนใส่ใจนะครับ ตัวนี้เนี่ยในเรื่องของขอบเขตสีเนี่ยจะรองรับตัวของ เอส อาร์ จี บี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ก็คือว่าเรื่องของงานกราฟิกไม่ต้องห่วงว่าสีมันจะพงจะเพี้ยนนะครับผมความละเอียดเยอะๆแล้วสีก็ยังตรงอีกด้วยนะฮะ ซึ่งในเรื่องของจอเนี่ยก็ครอบคลุมไปทั้งในเรื่องของการทำงานเรื่องของการ entertain ดูหนังนะครับผมรวมไปถึงเรื่องของการฟังเพลงอ่าหลายๆคนแบบว่าโน้ตบุ๊กที่ได้มาก็นอกจากเอาไปทำงานแล้วบางคนใส่ใจเรื่องของการดูหนังเรื่องของระบบเสียงนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเฮ้ยทำออกมาได้ดีเป็นลำโพงคู่ สอง ตัวนะครับผมจาก Harman Kardon อีกต่างหากนะฮะแล้วก็รองรับตัวของ Dolby Atmos ให้เสียงแบบว่ามีมิติซึ่งแต่ไอก็ไปลองมาแล้วเฮ้ยเสียงตัวนี้มันก็ถือว่ามีความดังแล้วก็มีมิติชัดเจนทำให้ดูหนังดูอะไรเงี้ยหน้าจอคมๆแล้วเสียงดีแล้วก็แบบหัวฟินไปเลยนะฮะนอกจากเรื่องของจอที่แบบว่าต้องสีตรงความละเอียดชัดๆแล้วเนี่ยหลายๆคนเป็นสายที่ทำงานในฝั่งของออฟฟิศนะครับผมแน่นอนไม่พ้นในเรื่องของการเอามาพิมพ์งานนะครับผมตัวนี้เนี่ยด้วยขนาดที่มันเป็น สิบสี่ นิ้วนะครับผมแล้วก็เป็นขนาดเล็กแล้วก็บางเบานะอาจจะไม่ได้มีตัวของเอ่อเขาเรียกว่าอะไร numpad นะครับผมเลขด้านข้างเนี่ยเลยเลยจะยังไม่ได้เป็นแบบแป้นคีย์บอร์ดแบบ full size แบบที่ใครแบบชินๆกับหน้าจอตัวใหญ่ๆนะครับผมตรงนี้เนี่ยจะตัดตรงของ numpad ตรงนั้นไปนะใครเป็นสายแบบคำนวณสายคิดเลขนะอาจจะขัดใจเล็กๆน้อยๆแต่ก็แลกมาด้วยความที่มันเล็กแล้วก็เบานั่นเองนะครับผมแต่ในเรื่องของ feeling ในการพิมพ์อันนี้เนี่ยถ้าใครเป็นสายพิมพ์นะครับผมแป้นพิมพ์น้องเนี่ยเด้งสู้มือนะเด้ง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 อย่างนี้เลยนะ <laughs> พิมพ์แบบแป๊ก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 มันมือแน่นอนนะครับและที่สำคัญใครที่ต้องเอาไปใช้งานในเรื่องของกลางคืนที่ที่แบบแสงน้อยเอาไปพิมพ์งานอยู่ในห้องนอนแป๊ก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 แบบนี้ตัวคีย์บอร์ดเขาเนี่ยเขาก็มี backlight นะครับผมมีไฟออกมาให้เราสามารถพิมพ์งานในที่แสงน้อยหรือว่าในกลางคืนเนี่ยได้อยู่นะครับผมถือว่านอกจากจะพิมพ์มันแล้วเนี่ยยังแบบว่าสนุกสนานตลอดทุกที่ทุกเวลาด้วยนะครับและอีกอย่างหนึ่งนอกจากตัวของแป้นพิมพ์นะครับตัวของ touchpad ของเขาเนี่ยก็ถือว่าทำงานตอบสนองได้แบบว่าลื่นๆเลยนะครับผมถ้าใครแบบว่าไม่มีเมาส์นะฮะเออเอา touchpad ตัวนี้เนี่ยสามารถเอาไปเล่นเกมได้แบบเซียนๆได้เลยนะถ้าใครเก่งขนาดนั้นนะเออ touchpad เขาลื่นจริงนะฮะแต่อีกหนึ่งอย่างที่อันนี้สังเกตนิดนึงก็คือจากที่ไอได้ใช้มานะครับผมลูกศรน่ะลูกศรด้านบนกับด้านล่างนะครับผมตรงนิ้วมือขวาที่เราได้ใช้งานกันบ่อยๆแต่ตัวนี้อาจจะมีขนาดที่เล็กมาสักนิดนึงถ้าใครแบบว่าเอาไปใช้งานลูกศรบ่อยๆนะครับอันนี้อาจจะต้องพิจารณานิดนึงสำหรับใครที่อาจจะได้ใช้ลูกศรนะครับผมมันจะเล็กไปหน่อยนึงเนาะและนอกจากนี้นะครับผมใน รอบๆตัวเครื่อง อันนี้ก็สำคัญในเรื่องของพอร์ตอะไรต่างๆ หลายๆคนเอาไปใช้ต่อจอแยกนะครับผมเอาไปใช้เสริม External Hard Disk อันนี้ตี๋ไอก็ใช้บ่อยๆคือการต่อ External Hard Disk แยกนะครับผมเพราะว่าเก็บข้อมูลเสริมเพิ่มเติมเอาไปใช้กับในเรื่องอื่นๆได้อีกนะ ตัวนี้เนี่ยเขาให้พอร์ตมาแบบว่าออกจะแนวมินิมอลมินิมอลนิดหน่อยนะ <laughs> ให้พอร์ตอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับผมที่ด้านซ้ายของตัวเครื่องนะครับก็จะมีพอร์ตเป็นแบบ ยู เอส บี-C มาให้อยู่ด้วยกันสองพอร์ตนะครับ อันนี้จะเอาไปใช้งานในเรื่องของการชาร์จแบตหรือว่าจะเอาไปใช้ในตัวของ External Hard Disk ก็จะมีมาให้อยู่สองพอร์ตนะครับ ที่ด้านขวาของตัวเครื่องนะพลิกมา ตัวนี้เนี่ยจะมีปุ่ม power นะครับผมอยู่ตรงนี้นะ แตะตรงนี้ได้เลยเพื่อเปิดปิดเครื่องนะครับ จะมาซ่อนอยู่ตรงนี้หลายๆคนงงนะฮะ ปกติเราจะชินกับโน้ตบุ๊กที่มันมีปุ่ม power อยู่ด้านในเนาะ แต่ตอนนี้เนี่ยจะอยู่ที่ด้านข้างของตัวเครื่องนะครับผม แล้วก็ยังมาพร้อมแบบ ยู เอส บี Type A อยู่หนึ่งช่องเผื่อใครได้ใช้งาน ยู เอส บี Type A อยู่นะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับรูฟังแจ็ค สามจุดห้า เผื่อใครต้องเอามาเสียบหูฟังเขาก็มีมาให้ ซึ่งพอร์ตรอบๆตัวเครื่องก็มีแค่นี้เลยนะครับผมนะน้อยแต่มาก ซึ่งจากที่ ตี๋ไอได้ลองใช้นะเออ ยู เอส บี สอง พอร์ตตัวนี้เนี่ยมันก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานไหมนะครับผมก็ถือว่าเพียงพออยู่นะรูนึงเอาไปชาร์จ ถ้าใครมีตัวของเอ่อ ยู เอส บี Hub มาเสริมเนี่ยมันก็จะทำให้สามารถใช้งานเพิ่มได้อีกนิดนึง แต่ถ้าใครแบบว่าไม่ได้มีเนี่ยอาจจะต้องแย่งๆกันนิดหน่อยนะครับผมอาจจะไม่พอแต่ถ้าใครไม่ได้ใช้เยอะมากก็ถือว่าเพียงพออยู่เหมือนกันนะซึ่งถ้าจากที่ดูนะครับหลายๆคนอาจจะสบประมาทน้องเขานะว่าแบบว่าเครื่องบางๆเบาๆเล็กๆแบบนี้เนี่ยมันจะแรงขนาดไหนเอามาทำงานเอามาแบบว่าเล่นเกมตัดตรงตัดต่อไหวหรือเปล่า อยากจะบอกว่าสเปคตัวของ Lenovo Yoga Slim เจ็ด Pro ตัวนี้นะครับผมเขาให้ ซี พี ยู นะครับผมเป็นของ เอ เอ็ม ดี Ryzen เก้า ห้าเก้าศูนย์ศูนย์ เอช เอ็กซ์ นะครับผมอ่า Ryzen เก้า ตัวแรงกันเลยทีเดียวนะ สามารถที่จะเอามาใช้ในเรื่องของการตัดต่ออันนี้เนี่ยแต่ไอก็พกเอาออกมาตัดต่อเอามาทำกราฟิกด้านนอกเนี่ยถือว่าสบายๆเรนดง render แป๊บๆได้เลยนะครับผมและที่สำคัญเขายังมาพร้อมกับแรม สิบหก จิกด้วยนะครับซึ่ง สิบหก จิกเนี่ยถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานอยู่แล้วนะฮะเอามาเปิดแอปหลายๆแอปพร้อมกัน หรือว่าจะ render พวกคลิปวิดีโอ หรือว่างานตัดต่อเนี่ยอันนี้สบายๆอยู่แล้วนะครับผมแถมนะอันนี้จะไอเอาไปลองเล่นเกมในฝั่งของเกม Valorant ด้วยนะ Forza Horizon สี่ ด้วยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าด้วยความที่มันเป็นโน้ตบุ๊กที่บางและเบาอาจจะไม่ได้มีการ์ดจอแยกมานะครับมันเป็นการ์ดจอแบบ on-board ถามว่าเอามาเล่นเกมได้ไหมก็ถือว่าเล่นได้นะครับแต่ก็อาจจะไม่ได้สุดเท่ากับตัวของโน้ตบุ๊กที่มันมีแบบสาย gaming ที่มีการ์ดจอแยกมาแต่เล่นได้ไหมเล่นได้นะครับผมยังพอให้เราแบบว่าเสพการเล่นเกมได้อยู่แต่อาจจะไม่ได้ลื่นมากขนาดนั้นนะครับแต่เล่นได้นะและนอกจากนี้เนี่ยเรื่องของพื้นที่ในการจัดเก็บข้อมูลนะครับผมตัวนี้ก็มาพร้อมกับ เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์นะครับผมถ้าใครนึกถึงหนึ่งเทราไบต์ไม่ออกนะก็คือตีง่ายๆคือเป็นจิกอ่ะก็คือ หนึ่งพัน กว่าจิกนะครับผมสามารถเก็บข้อมูลอะไรต่างๆได้แบบว่า สบายๆ อย่างที่บอกไปถ้าใครคิดว่าหนึ่งเทมันไม่พอนะครับ สามารถ External Hard Disk มาต่อได้อีกนะครับผมก็ถือว่ามีความจำความจุก็คือสบายๆ อยู่แล้วหนึ่งเทนะครับ ซึ่งในตัวนี้อย่างที่บอกไปนะครับสำหรับใครที่เอามาทำงานในเรื่องของการพิมพ์ งานเอกสารตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีตัว Microsoft Office นะครับผมเป็นของแท้ติดมาให้ในเครื่องเลย เราไม่ต้องแบบว่าไปหาโหลดแยกนะครับ อันนี้แค่เพียงล็อกอินนิดๆหน่อยๆ ก็สามารถใช้ตัวของ Microsoft Office ทำงานต่างๆ ได้แบบว่ายาวๆเลยไม่ต้องไปเสียตังค์ในการซื้อ Microsoft Office อีกด้วยนะครับผม และนอกเหนือจากตัวของ Microsoft Office แล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ยังรองรับการใช้งานตัวของ Windows สิบเอ็ด ได้ด้วย แต่อันนี้เครื่องที่ไอได้มายังเป็น Windows สิบ อยู่นะ แต่มันสามารถจะรองรับเป็นตัว Windows สิบเอ็ด ได้ด้วยนะครับ ถ้าใครอาจจะซื้อหลังจากที่ไอ้ก็ว่ากันไปนะเขาก็จะเป็น Windows สิบเอ็ด มาให้เลยนะครับอ่าก็ถือได้ใช้งานตัวของ Windows สิบเอ็ด แท้ๆนะครับผม Microsoft Office แท้ๆอ่าไม่ต้องไปหาซื้อที่มันแบบเป็นแยกมาใช้งานด้วยนะครับ และนอกจาก Windows แท้นะครับ แล้วก็ Microsoft Office แท้แล้วเนี่ยเขายังให้ประกันตัวเครื่องนะครับ เป็น Premium Care เนี่ยมาให้ถึง สาม ปีด้วยนะ ใช้กันไปยาวๆ สาม ปีแบบนะกว่ากว่าจะใช้เสร็จเราเอาไปหาเงินหาอะไรต่างๆเนี่ยคุ้มนะครับผม ซึ่งราคาของตัว Lenovo Yoga Slim เจ็ด Pro ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมถือว่าเป็นสเปคโน้ตบุ๊กทำงานอ่ะประมาณนี้นะครับ ได้ตัวของทั้ง เอ เอ็ม ดี Ryzen เก้า นะ เออ RAM สิบหกจิกด้วยนะ เอส เอส ดี หนึ่ง เทนะครับผมดีไซน์ที่บางเบาดูพรีเมียมเนี่ยสามหมื่นเจ็ดพัน กว่าบาทเนี่ยก็ถือว่าคุ้มๆกับสเปคนี้อยู่นะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ไอแอบไปเห็นมานะครับผมถ้าใครสนใจแล้วไปสั่งซื้อนะครับเขาก็จะยังมีแถมในตัวของ Lenovo หกร้อย Bluetooth นะครับผมเมาส์ Silence ด้วย เป็นเมาส์ที่โอเคเอามาใช้งานแล้วก็ถ้ามีชื่อ Silence มาเนี่ยมันก็จะแบบว่าคลิกๆแล้วก็จะไม่มีเสียงไปรบกวนคนอื่นๆแน่นอนนะครับเขาก็จะมีแถมมาให้ ซึ่งถ้าใครสนใจเดี๋ยวตี๋ไอซ์เนี่ยก็จะทิ้งรายละเอียดในตัวของ Lenovo Yoga Slim เจ็ด Pro ตัวนี้ไว้ที่คำอธิบายแล้วกันนะครับผมลองแวะเข้าไปดูลองไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับผมช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะเผื่อมีใครที่กำลังมองหาตัวของโน้ตบุ๊กขนาดไซส์เล็กๆ สามารถพกพาได้สเปคที่มันแรงๆเอามาใช้งานได้แบบว่าครอบคลุมเนี่ยก็จะได้เอาตัวของ Lenovo Yoga Slim เจ็ด Pro ตัวนี้เนี่ยเก็บไปเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งแล้วกัน ก็ฝากแชร์ไปให้เขาด้วยแล้วกันนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ให้กับ Channel ตี๋รีวิวไว้ด้วยนะ จะได้มาอัปเดตแล้วก็เจอรีวิวดีๆแบบนี้ในทุกๆวันเลยนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ตี๋ไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กับตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ